กราบเรียนท่าน ประธานที่เคารพดิฉันประภาศรี สุฉันทบุตรสมาชิกวุฒิสภานะคะ ดิฉันได้ดูรายงานการพิจารณาศึกษา เรื่องนี้นะคะก็ขอขอบคุณคณะทำงานที่ได้พยายามที่จะทำเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แต่สำหรับดิฉันดิฉันมองว่า ค่อนข้างจะเป็นตำรา ตำราเรียนนะคะค่อนข้างจะยากอ่านยากเข้าใจยากนิดหนึ่งนะคะ ขอต้องขอโทษที่ต้องวิจารณ์ตรงๆนะคะ รู้สึกว่าเป็นทฤษฎีมากกว่าที่จะปฏิบัติจริงๆ ดิฉันอยากเรียนให้เพื่อนสมาชิกและก็คณะทำงานทราบว่าดิฉันต้องการ ให้พวกเราทุกคนใช้วิกฤตโควิดคราวนี้ให้เป็นโอกาส ในการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ต้องการ สิ่งที่ดิฉันพูดเสมอเลยพาคนไทยกลับบ้าน ในอดีตที่ผ่านมาความเจริญจะเจริญอยู่ในเมืองหลวงอยู่ใน หรือสมุทรปราการเมืองอุตสาหกรรมระยองภาคตะวันออก อี อี ซี ที่กำลังจะทำขึ้นมา คนอีสานก็จะทิ้งบ้านทิ้งท้องนา ทิ้งอะไรทุกอย่าง ที่จะมาอยู่ในเมืองใหญ่ ดิฉันเป็นคนชนบทนะคะ มาจากภาคใต้ แล้วก็ได้รับการศึกษาในกรุงเทพสมัยนั้นมหาวิทยาลัยสอนดิฉันว่าออกชนบทเถิดคนหนุ่มสาว ดังนั้นเราก็ตั้งใจเลยว่าเราต้องออกไปสู่ชนบท แล้วก็เราก็ไป ช่วยสร้างสังคมอีสานสร้างชุมชนตรงนั้นให้เข้มแข็งขึ้น แต่คนชนบทเองในปัจจุบันนะคะคนอีสานกลับ มาอยู่กรุงเทพ มาทำงานในกรุงเทพเพราะที่นั่น ไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ปลูกข้าวก็ไม่ได้ราคาหรืออะไรก็ไม่สามารถทำได้ก็นิยมที่จะเข้ามาสู่กรุงเทพพอวิกฤตโควิดคราวนี้ดิฉันอยากให้รัฐบาลสนับสนุนพาพวกเขากลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกลับอีสานกลับเหนือกลับใต้แต่วิธีการที่จะพาเขาไป รัฐบาลต้องสนับสนุนอย่างเต็มที่ เมื่อพาไปแล้วต้องมีงานให้เขาทำ มีเงินลงทุนให้เขา ปัจจุบันเราสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการให้เงินให้กับประชาชน ห้าพัน บาทบ้าง สามพัน บาทบ้างเราอาจจะต้องให้กับประชาชนที่กลับไปอยู่บ้าน อาจจะต้องมีเขาเรียกว่า ดูเป็นรายครอบครัว รายคนไปเลยโดยร่วมมือกับพัฒนาชุมชนจังหวัดหรือพมจ.พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ให้ดูแลเป็นกลุ่มกลุ่มบุคคลเลยว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากที่จะทำ นะคะไม่ยากที่จะทำถ้าเราสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการให้เงินชาวบ้านได้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการให้เขามีกิจการเป็นกลุ่มสตาร์ทอัพเล็กๆขึ้นมาแล้วทำได้แต่ต้องมีเงินลงทุนให้เขาเพราะว่าถ้าเขากลับไปมือเปล่าโดยที่ไม่มีเงินลงทุนเขาก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่สิ่งที่เขามีในตัวเขาก็คือความรู้โน้ตฮาวต่างๆที่เขาทำงานในกรุงเทพทำงานใน สมุทรปราการหรือทำงานในภาคตะวันออกเขาจะมีความรู้ตรงนี้มากพอที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิดของเขา ดิฉันจะเรียนให้ทราบทุกท่านเพื่อนสมาชิกคงทราบว่าดิฉันมาจากยโสธรนะคะดิฉันไปอยู่ยโสธรใหม่ๆสมัยนั้นที่ยโสธรมีประชากรถึง ห้าแสน คน มีสสสี่คน ดิฉันอยู่มาประมาณสี่สิบปีเกือบสี่สิบปีปัจจุบันประชากรที่ยโสธร เหลือแค่ สี่แสนคน แล้วที่อยู่จริงๆก็ประมาณไม่น่าจะถึง สามแสน คน นี่คือจังหวัดยโสธรนะคะจังหวัดเล็กๆที่ยากจนมาก อีกจังหวัดหนึ่งใกล้ๆกันก็คืออำนาจเจริญก็เป็นจังหวัดเล็กๆเช่นกันประชากรก็เคยมากก็ลดลงเช่นกันเพราะเขา มาอยู่กรุงเทพ แล้วก็ต้องมาเป็นลูกจ้างมาอยู่ด้วยใช้ชีวิตที่ลำบากมากต้องเช่าห้องเล็กๆอยู่คุณภาพชีวิต ไม่ ไม่ดีเลยแต่ถ้าเราทำให้เขากลับบ้านได้เขาไปอยู่ในที่นาทุกคนมีที่นานะคะมีที่นามีสวนของเขาเองถ้าเขาอยู่ในที่ที่นาสวนแล้วก็ทำไร่ทำนาหรือทำทำอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็เช่นออนไลน์อย่างนี้ค่ะ คนที่มาอยู่กรุงเทพจะมีความรู้เรื่องออนไลน์เรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องโซเชียลอยู่แล้วเราต้องส่งเสริมให้สอนธุรกิจออนไลน์ให้เขา อย่างดิฉันเมื่อวานดิฉันได้โพสต์เรื่องราวเรื่องราวหนึ่งลงมาในห้องเพื่อนสวนะคะที่เกี่ยวกับเยาวชนเวียดนามที่เขาสามารถค้าขายจากเขาฟังก์ชันมาจากประเทศเขาเลยแต่มาขายอยู่ที่เมืองไทย นะคะโดยสั่งซื้อสินค้าจีนเหมือนกับเขามีเอเจนต์อยู่ที่ประเทศไทยกลายเป็นเด็กไทยกลายเป็นลูกจ้างเขามีหน้าที่ห่อสินค้าแล้วก็ส่งไปรษณีย์ เกิดจากประสบการณ์ดิฉันเองดิฉันสั่งเสื้อหนาว สั่งเสื้อหนาวดูดูจากเว็บไซต์เนี่ยแหละค่ะสั่งเสื้อหนาว ของเป็นของจีนนะคะสั่งเสื้อหนาวโดยที่ดิฉันคิดว่าคนที่ดิฉันติดต่อด้วยติดต่อด้วยการพิมพ์หากันเนี่ยคือคนไทยที่แท้ไม่ใช่เลยค่ะคนเวียดนามนะคะอาจจะแปลภาษาไทยหรือแปลภาษาอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่คนเวียดนามเป็นเอเจนต์สั่งซื้อสินค้าจากจีนมาขายที่ไทย นะคะนี่คือเวียดนามนะคะเขาบอกว่ารายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท แล้วทำไมเราไม่สอนให้คนไทยเด็กไทยทำอย่างนี้ได้เขาสามารถทำที่จังหวัดน่านก็ได้นราธิวาสก็ได้ยโสธรก็ได้อำนาจเจริญก็ได้มุกดาหารก็ได้ ถ้าเราให้ความรู้เหล่านี้ให้กับเขาก็เป็นการทั้งสร้างแรงงานและสร้างอาชีพดิฉันคิดว่าถ้าเราตั้งใจทำเราจะทำได้ แล้วเมื่อกี้มีท่านผู้อภิปรายหลายท่าน ได้บอกว่า คนแก่นะคะคนแก่เดี๋ยวนี้เราใช้มันก็ disruption เหมือนกันเราใช้คำว่า yo Y O L D ก็คือ young old คือยังยังหนุ่มยังสาวอยู่อายุเยอะก็จริงแต่แต่ยังสาวอยู่เหมือนพวกเราทั้งหลาย <laughs> ที่อยู่ในห้องนี้นะคะเรายังทำงานได้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอาชีพให้เราทำดิฉันคิดอยู่ตลอดเวลาเลยขณะมาทำงานที่สภาดิฉันยังคิดว่าเอ๊ะดิฉันน่าจะทำธุรกิจอะไรทางอินเทอร์เน็ตพยายามคิดว่าเอ๊ะจะขายอะไรทางอินเทอร์เน็ตออกไปทั่วโลกเลยให้ขายได้พยายามคิดว่าจะต้องจับสินค้าสักตัวหนึ่งเพื่อให้ยังโอคนนี้แหละทำได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ลืมเล่าไปตัวอย่างนะคะตัวอย่างของ คนที่ดิฉันคิดว่าถ้าคนอยู่กรุงเทพแล้วกลับไปบ้านตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมาคนอีสานไปรับจ้างคนภาคใต้กรีดยางพารา ไปเป็นลูกจ้างคนภาคใต้อยู่ในเรือ เดินเดินหาหาปลา เอ่อนะคะปัจจุบัน ตั้งแต่ประมาณยี่สิบปีมาได้แล้วเริ่มมีการปลูกยางพาราที่ภาคอีสานคนอีสานเหล่านั้นมีโน้ตฮาวมีความรู้ในด้านการปลูกยางพารากรีดยางพาราปัจจุบันเขากลับยี่สิบปีที่แล้วนะคะเมื่อเริ่มมีปลูกยางพาราในภาคอีสานเขากลับไปอยู่ปลูกยางพาราโดยที่เขามีความรู้จากการปลูกยางพาราจากปากใต้ไปปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของสวนยางค้าขาย ยางพาราได้มีฐานะที่ดีดิฉันคิดว่าถ้ารัฐบาล เอาเรื่องแบบนี้หรือคณะทำงานนำเรื่องแบบนี้มาเป็นตัวอย่างและทำกันอย่างจริงจังคือต้องทำอย่างจริงจังโดยใช้วิกฤตโควิดครั้งนี้แหละเป็นโอกาสที่จะลดความเหลื่อมล้ำในสังคมให้เขากลับไปอยู่บ้านเขามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองดิฉันมั่นใจว่าถ้าทุกคนช่วยกันเราทำได้ค่ะขอบคุณค่ะ